ละครสั้นเรื่อง ลูกไปโรงเรียนแล้วลืมกระเป๋า จะเป็นยังไง ไปรับชมกัน เลย เฮ้ยลูกตื่นยังเนี่ย โอ้ย ลูกตื่นได้แล้วนะ โอเคค่ะ พ่อ โอ้ย ไปอาบน้ำดีกว่า โอ้ย ไปโรงเรียนดีกว่า โอ้วันนี้เรามาสายเพื่อนๆเข้าเรียนกันหมดแล้ว โอ้ย เรามาสาย ว้ายเขียนผิด ยางลบอยู่ไหนเนี่ยยางลบยางลบ อ้าวลืมเอากระเป๋ามา ยางลบอยู่ไหนเนี่ย ยืมเพื่อนดีกว่า นี่ยืมยางลบได้ไหม ไม่ได้ไปหาเอง โอ้ยไม่มีใครยืมยางลบเลย นี่ยืมยางลบได้ไหมเธอ ไม่ได้ เอาไงดีนี่ โอ้ยจะทำยังไงดี นี่ เด็กหญิงเย็นทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ หนูหายางลบค่ะ เอาทำไมเธอไม่หาเอง ก็หนูลืมเอากระเป๋ามา เอา เดี๋ยวครูโทรถามครูเดี๋ยวครูโทรถามผู้ปกครองให้นะโอเคไหม โอเคค่ะครู ฮัลโหลครับ คุณครู มีอะไรหรือเปล่าครับ คือ เด็กหญิงเยนนะครับ เขาลืมเอากระเป๋ามา ผู้ปกครองเอาไปให้เด็กหญิงเยนได้ไหมครับ อ๋อได้ครับ เฮ้ยขี้ลืมจริงๆเลย ทำไมลูกฉันขี้ลืมจริงๆเลยเนี่ย ต้องเอาไปให้อีกแล้ว ทำไมต้องเอาไปให้อีกละ ต้องเอาไปให้ทุกวัน เอาลูกคนไหน เอาลูกพ่อกระเป๋ามาให้แล้ว ลูกพ่อกระเป๋ามาให้แล้ว ขอบคุณมากค่ะ พ่อไปก่อนนะ โอเค ถึงเวลากลับบ้านแล้ว พ่อหนูมาแล้ว โอ้ย พ่อลีนรอตั้งนานแล้ว โอเค โอเค ไปไปไปเป็นยังไงครับ ถ้าสนุกกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย